เดี๋ยวนั่งกันเลยครับเนาะไข่โมเมโต้ด้านหน้านี้นะครับเก้าอี้มีอยู่ นะครับเดี๋ยวเขาไปให้กันทุกคนทุกครัวเรือน นะครับ ครับตังใดห้องมาได้เตียนะครับเนาะ นะครับ จึงจะตามจำนวนที่ เขาคาดหมายไว้นะครับเนาะ นะครับ คงจะ หากจะครบทุกคน เดินมาบอกครบจะไรกันเร็ว มาได้มาได้ห้องครับทางไหนมาได้ห้อง เดี๋ยวยกมือขึ้นเลยครับน้องนะครับ ทางไหนมาได้ห้องเตยยกมือขึ้นเลยนะครับ
น้ำน้ำเต้าลงเถอะน้ำเต้าลงเถอะ
สาย
ครับผมได้ครับครับ
ขอบคุณนะคะ อยู่บ้านไปยืนนะคะไปเลยรวยๆค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปไปเลยอ่ะ
แม่พี่แม่อยู่นี่